นี่นี่นี่อ้วนอยู่นี่จักสายพันธุ์หยังอันนี้ นี่ครับนี่ครับ งามอยู่บ่
<laughs> รำคาญ
นี่ จักสายพันธุ์หยังลืมจักโซโลเลจักบามันนี่ก็บ่จัก
มีไหม
นี่โครงสร้างใหญ่อยู่ได้ นี่ สวยครับสวยครับ
สัตว์เลี้ยงหลาย
นานนานนาน ลูกวัวครับสวยพันธุ์อะไรครับเนี่ยบามันหรือบาซินหรือโคโตหรืออะไรนี่ นี่เบะ เบะมันเหรอเบ้อนี่ครับนี่ เบะมัน อันนี้ลูกมันอันนี้ครับ จักสายพันธุ์หยังบาชินหรือบาสั้นบ่จัก เลี้ยงอย่างเดียว ลูก ลูกได้สี่ตัวห้าตัวแล้ว อันนี้เป็นตัวแม่ อันสี่ตัวเนี่ยเป็นตัวทุกเบิด ใหญ่สูง อ่านอนหลับเลย
โอ้จะจะโมง
นี่ครับ เจ้าเขาเอิ้นมาหยังยี่ห้อหยังอันนี้บามันหรือบาเม็ดบ่จักอันนี้ก็ได้นี่ ตัวแม่
บาสู้
อืม นี่หน้าตานี่ นี่ งามขนาดเลย <laughs> งามงามตัวเบอร์ โอ้งามบรีว่ะ งามงามว่ะ สีงามขนาดเลยตุ้มเนาะ สีงามงามว่ะแดงแดงเนี่ยตุ้มเว้ย แดงแดงอ่อนอ่อนขาวขาว งามเว้ย ปีนามาดูเฮ้ย ปีนามาดู ปีนามาดูปีนามาดู ปีนามาดูนี่ ปีนามาปีนามาดูดิ